ฮัลโหลเด็กๆ คะวันนี้พี่โนรากำลังขับรถไปเซ็นทรัลแล้วก็มีน้องๆถามมาเยอะมากว่าวันหยุดแอร์เนี่ยเขาทำอะไรกันใช่ไหมปกติวันหยุดแอร์เนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้ whatever ตามใจเราแล้วจริงๆ แต่ว่าเวลาเราบินไปแต่ละประเทศนะคะ อย่างเช่นเหมือน for example พี่บินไปโรมแล้วก็อยู่โรม เจ็ด วัน ก็คือจากสิงคโปร์ไปโรมก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงเนาะแล้วก็ไปถึงปุ๊บ พักที่โรงแรม ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเชอราตันรู้สึกเนาะแล้วก็ไปอยู่โรม เจ็ด วัน ภายใน เจ็ด วันนั้นน่ะน้องๆจะไปเที่ยวเล่นที่ไหนก็ได้เหมือนพี่เนี่ยพี่ชอบไป บางทีพี่ก็นั่งรถไฟไป ไหนนะพี่จำไม่ได้เหมือนแถวๆนั้นน่ะมันจะมีอ๋อไปเวนิสพี่จำได้พี่นั่งรถไฟไปเวนิสแล้วก็บางทีไปเมืองเล็กๆ สวยๆที่ใกล้ๆนั้น เพราะฉะนั้นแอร์มีวันหยุดเยอะมาก แล้วก็เอ่อน้องๆสามารถทำอย่างอื่นไปด้วยได้นะ พี่ว่าอย่างเช่นเหมือนของพี่เนี่ยพี่ทำ business อย่างอื่นไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะคะ ติดตามกันมาได้นะที่ Living The Dream at Hatyai ใน Facebook นะคะ บ๊ายบาย